เอาล่ะท่านผู้ชมครับ ตามหาตัวจนพ้อ ตามหาตัวจนเจอเนาะพี่น้องเนาะ นี่คืออาจจะเป็นบอกกันว่าต้นตอคลิปก็ได้ เรื่องราวที่มา บ่าวโบ้เองก็งงเลยก็สงสัย CEO นี่คืออีหยังล่ะ CEO นี่ เอาก่อน CEO ก่อน
ก่อนอื่นก็สบายดีเด้อ ຊ່ອງບ່າວໂບ້ເນາະ.
นั่นไง นั่นมาแล้ว มาแล้ว
CEO ກໍຄວາມໝາຍກໍຄືເປັນຄ້າຍໆແບບປະທານບໍລິສັດ ຫຼືວ່າ ຜູ້ບໍລິຫານປະມານນີ້ເນາະ ກໍຄືທຳງານລະດັບຜູ້ບໍລິຫານນະ.
ປະທານບໍລິສັດ ຄືບ່າວໂບ້ໄປເບິ່ງຄລິບຂອງບ່າວ ຕາມພາສາບ່າວລາວເນາະ ເພິ່ນໄປ ອາດຈະໄປຣີແອັກຊັນຄລິບນີ້ແຫຼະ ເລື່ອງລາວຂອງ CEO ຝັ່ງ ສປປ ນະ ແມ່ນ ເອົາລົດມາສ້ອມຢູ່ທີ່ເມືອງໄທເນາະ ເລື່ອງລາວເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ອາດຈະບອກວ່າ 10 ມື້ແລ້ວໃນການເອົາລົດມາສ້ອມນະ ການໄປຮັບລົດກໍໄປຮັບລົດຢູ່ຊາຍແດນນະຮະ ຈ້າງລົດສະໄລໄປ ກໍຖືວ່າເອົາລົດສະໄລໄປຮັບ ແຕ່ປົກກະຕິແລ້ວບໍລິສັດເພິ່ນຮັບລົດມາ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ມີຄົນຕາມປະກົບມາ ແມ່ນ ຫຼືວ່ານັ່ງນຳມານະ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງລາວໃນການເຮັດນີ້ ຄືຈັ່ງມັນເປັນການໂຕ້ແຍ້ງກັນ ການແບບວ່າກະທົບກະທັ່ງກັນເນາະ. ບ່າວໂບ້ເອງກໍເບິ່ງຄລິບບໍ່ຄັກ ກໍຢາກໄດ້ມາຖາມຕາມພາສາບ່າວລາວ ເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງຄລິບເນາະ ໄດ້ເບິ່ງຄລິບ ແລ້ວມັນເປັນແນວໃດຄລິບທີ່ຈະເບິ່ງນະ ຂ້ອຍກໍຢາກເຫັນເດ້.
ຄລິບ ມີຄລິບໃຫ້ເບິ່ງຢູ່.
ตำรวจมารอจับกู
ນີ້
ອັນນີ້ຄລິບເນາະ.
ตำรวจมารอจับกู จับกูส้นตีนอะไร ข้อหาอะไรวะ
โอ้
แกนี่มันผ่านมาตั้ง 10 วันเลยนะ พี่ว่ามันเยอะไหม โอ้โห สำหรับพี่นะ
ลูกค้าไม่ให้เกียรติเราก็ไม่สนใจฮะนะ ลูกค้าดูถูกเราก็กูก็ไม่สนใจนะ ไม่เอานะ ไม่ทำนะ ไม่ทำอะไรก็เรื่องของมึง ไม่ทำนะ แลนด์ครูเซอร์ 300 จาก สปป. เวียงจันทน์นะฮะ เอามาซ่อมย้อมแมวเพื่อจะไปขายที่ สปป. นะ
ลูกค้าแบบนี้ปวดหัวนะ เสียเวลา เสียสุขภาพจิต มีของมันไม่มีอะไหล่ครับ ผมก็อยากจะทำรถให้พี่เหมือนกัน แต่ในเมื่ออะไหล่มันไม่มีแล้วมันช้าตรงอะไหล่ เพราะผมไม่ได้ติดต่อทางเดียว ผมติดต่อหลายคน เขาก็ต้องผ่านกันอีกทีนึงว่าค่าอะไหล่เท่าไหร่ ชิ้นนี้มีของไหม ผ่านมา 10 วัน พี่บอกว่าผมไม่สนใจ เป็นไปไม่ได้ ผมไม่ได้ยืนยันรับปากเลยครับว่าเอารถมาจอดซ่อม 30 วัน อะไหล่มันอยู่ต่างประเทศ นำเข้ามา 15 วัน 20 วัน กว่าจะมาซ่อม กว่าจะมาทำ รถชนมานะพี่ คานยุบ หน้ายุบ จะให้ผมซ่อม 30 วันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมบอกกับพี่ชายพี่แล้ว เขามายืนเร่ง ยืนเร่ง ยืนเร่ง เร่ง เร่ง ผมบอกพี่ครับ ผมก็มีงานหน้าร้านอยู่ เดี๋ยวให้เด็กดูแลรื้อจัดการไป อะไหล่ชิ้นไหนเสียเดี๋ยวผมเช็คให้ ไม่อยากรับแล้ว ถูกกดดันเยอะ
ตำรวจมารอจับกู นี่ ตำรวจมารอจับกู จับกูส้นตีนอะไร ข้อหาอะไรวะ
แกนี่มันผ่านมาตั้ง 10 วันเลยนะ พี่ว่ามันเยอะไหมสำหรับพี่นะ
ลูกค้าไม่ให้เกียรติเราก็ไม่สนใจฮะนะ ลูกค้าดูถูกเราก็กูก็ไม่สนใจนะ ไม่เอานะ ไม่ทำนะ ไม่ทำอะไรก็เรื่องของมึง ไม่ทำนะ แลนด์ครูเซอร์ 300 จาก สปป. เวียงจันทน์นะฮะ เอามาซ่อมย้อมแมวเพื่อจะไปขายที่ สปป. นะ
ลูกค้าแบบนี้ปวดหัวนะ เสียเวลา เสียสุขภาพจิต มีของมันไม่มีอะไหล่ครับ ผมก็อยากจะทำรถให้พี่เหมือนกัน แต่ในเมื่ออะไหล่มันไม่มีแล้วมันช้าตรงอะไหล่ เพราะผมไม่ได้ติดต่อทางเดียว ผมติดต่อหลายคน เขาก็ต้องผ่านกันอีกทีนึงว่าค่าอะไหล่เท่าไหร่ ชิ้นนี้มีของไหม ผ่านมา 10 วัน พี่บอกว่าผมไม่สนใจ เป็นไปไม่ได้ ผมไม่ได้ยืนยันรับปากเลยครับว่าเอารถมาจอดซ่อม 30 วัน
เพราะอะไร
อะไหล่มันอยู่ต่างประเทศ นำเข้ามา 15 วัน 20 วัน กว่าจะมาซ่อม กว่าจะมาทำ รถชนมานะพี่ คานยุบ หน้ายุบ จะให้ผมซ่อม 30 วันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมบอกกับพี่ชายพี่แล้ว เขามายืนเร่ง ยืนเร่ง ยืนเร่ง เร่ง เร่ง ผมบอกพี่ครับ ผมก็มีงานหน้าร้านอยู่ เดี๋ยวให้เด็กดูแลรื้อจัดการไป อะไหล่ชิ้นไหนเสียเดี๋ยวผมเช็คให้ ไม่อยากรับแล้ว ถูกกดดันเยอะเหลือเกิน ก็ไม่อยากรับแล้วครับ
รถคันนี้ซ่อมเนี่ยมันต้องอะไร มีอะไรพังบ้างที่ต้องลิสต์ลงมาให้
ผมลิสต์แล้วไง ลิสต์ไปแล้ว ผมลิสต์ให้เจ๊ดูแล้วนี่ไง เจ๊เห็นไหม ใบรายการอะ
อย่าใจร้อน เธอเป็นคนใจร้อน เธอจะไม่รวยไปวันข้างหน้าเป็นหมื่นนะ เหมือน OIC หรอก
ผมอันนี้ดูถูกแล้วครับ ดูถูกผมนะ
นะ เขาบอกว่าถ้าใส่อารมณ์น่ะ คุณจะไม่ได้รวยเป็นแบบ CEO แบบเขา โอ้โห ไอ้เหี้ย ดูถูกกูทุกอย่าง เอาเป็นว่าเรื่องของมึงแล้วกัน ไอ้สัตว์นะ
อันนี้ก็เข้ามาที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างใหญ่เขาวิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่าสาเหตุการเปลี่ยนอะไหล่ต้องมีอะไรบ้างนะฮะ ดูกันนะว่ามีอะไรเสียหาย ราคงราคาก็ต้องมารื้อดูก่อนครับว่าอะไหล่ที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากแค่ไหน แต่ดูจากสภาพแล้วก็ โอ้โห ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ โอเคไหมช่าง โอเคไหม โอเคไหมช่าง โอเคนะ โอเคครับ โอเคครับ
ทักทายครับ ทักทายครับ จากร้านชนะอีสปอร์ตที่ชลบุรีนะครับ คลิปนี้บอกเลยนะว่าต้องมีการแยกแยะก่อนนะครับ เพราะมันเกิดดราม่าหนักมากเลยนะสำหรับรถคันนี้นะฮะ ต้องแยกแยะกันก่อนนะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเหมารวม จริงๆ ผมไม่ได้เหมารวมประเทศลาวนะ ต้องแยกแยะก่อน อยากจะให้เพื่อนๆ FC ค่อยๆ คิดวิเคราะห์แล้วก็ฟังและแยกแยะให้ด้วยนะครับ ว่ารถคันเนี้ยคือที่เราปฏิเสธครับ ปฏิเสธที่จะซ่อม เพราะอะไร เพราะลูกค้าไม่ให้เกียรติเราเลย เขาคิดว่าเขามีตังค์แล้วก็จะฟาดหัวเราให้ได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ ทำให้เสร็จวันนี้ เอาเลย เราบอกว่า อุ้ยพี่ ผมไม่โอเคนะพี่นะ ซ่อมรถระดับแบบนี้ ชนหน้ามายับนะฮะ ถุงลมแตก หม้อน้ำอินเตอร์ คานหน้าแตก แก้มฝากระโปรงยุบ ยุบบูบี้ คานคัสซีไปหมด ชนด้านหน้ามานะครับ ผมบอกพี่ ของพวกเนี้ยอะไหล่ต้องสั่งจากนอก จะให้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ผมทำให้ไม่ได้จริงๆ นะฮะ แล้วต้องภายใน 10 30 วันด้วยนะ อุ้ยพี่ คันนี้จอดกับผมมาก่อนสงกรานต์ 2 เดือนกว่าแล้วอ่ะ ผมเพิ่งซ่อมช่วงล่างเสร็จนะฮะ เพราะผมก็มีงานอื่นด้วยใช่ไหมล่ะ หลายๆ คันนะ อยากให้เพื่อนๆ เข้าใจนะ ว่าผมเนี่ยมีปัญหากับคันนี้ เราคุยกันไม่รู้เรื่อง ผมตัดความรำคาญทันทีเลยครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้เงินนะ ผมอยากได้เงิน ลูกค้าลาวที่มาทำกับผมทุกคนเนี่ย คือผมอยากได้ตังค์หมด เรื่องอะไรที่ผมจะไม่เอาตังค์อะ ลูกค้ามาแต่งกับผม ผมก็ต้องได้ตังค์ถูกป่ะ ผมก็อยากได้ตังค์ แต่พอเมื่อแบบว่าทำงานแล้วมันเสียประสาท ปวดหัว บอกเจ๊ครับ เอาไปทำแถวบ้านเจ๊ไหม เผื่อแบบมันจะสะดวกกว่า เพราะทำกับผมเนี่ยมาจำกัดเวลาแบบนี้ผมทำไม่ได้จริงๆนะ มาดูถูกผม โอ้ย คุณมาโหแบบนี้ คุณไม่เป็น CEO ไม่รวยระดับพันล้านร้อยล้าน โอ้ย พี่เจ๊ดูถูกผม ผมไม่โอเคแล้วนะ อุ้ยน้อง อย่างนั้นอย่างนี้ พูดจา เขาพูดจาดีนะ แต่วางท่าเป็นผู้ดีครับ พูดจาแบบว่าคุยโวใหญ่โตแบบ อุ้ยพี่ ผมก็แค่ช่างกระจอกกระจอก ผมไม่ไปสู้อะไรกับเจ๊ได้หรอกนะ น่าจะเป็นมนุษย์ป้านะครับ น้ำทรงน้ำเสียง ผมเห็นหน้าเห็นตานะ แต่น่าจะเป็นมนุษย์ป้า แต่เราโพสหน้าโพสตาให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวจะเข้าข่ายผิด พรบ.คอมพิวเตอร์นะ นะ นี่ครับ หลักๆจะเป็นด้านนี้ฮะ คานหน้าบูบี้ คัสซีเบี้ยว คานหน้า คานด้านซ้ายไปหมดฮะ หม้อปั๊ม ABS นะ มารอทั้งวัน แล้วบอกช่างผมก็ต้องพักเที่ยงเนาะ เดินมาหาผม ไอ้ผู้ติดตามเดินมาหาผม บอกว่า คุณไม่สนใจรถเลย ผมบอกว่าพี่ใจเย็นสิ งานหน้าร้านผมก็มี ช่างผมก็มี ช่างผมก็ต้องไปกินข้าวพักกันบ้าง เขาบอก อ๋อ โอเคเนี่ย เขาเร่งผมมา ผมเข้าใจพี่นะว่าพี่เร่ง แต่พี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะ เพราะผมก็รื้อ พอรื้อให้เสร็จปุ๊บ ผมขอราคาเลย ราคาต้องมาเลย อุ้ยพี่ไม่ได้หรอก มันต้องเช็ค พี่ดูสิครับ นี่มันแลนด์ครูเซอร์ 300 ผมจะไปหาอะไหล่จากไหนให้คุณ ย้ำของแท้ทุกชิ้น เราก็ต้องไปหาดีลเลอร์ หาร้านที่รู้จักในวงการ ผมบอกพี่ เช็คให้หน่อยนะ ไอ้นั่นไอ้นี่ ก็ต้องรอราคา 3-4 วัน บางอย่างผมหาให้ไม่ได้ เขาพูดกับผมคำเดียวว่า ต้องเดี๋ยวนี้ ราคาต้องมา มันหลายวันแล้วนะ มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลง อุ้ย มันเป็นงานที่ผมควบคุมไม่ได้อะ มันเป็นงานที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าให้กูทำสีเนี่ย 3-4 วันกูทำได้ กูควบคุมได้ไง แต่อันนี้ควบคุมไม่ได้ อะไหล่ต้องสั่งจากญี่ปุ่น ไฟหน้าข้างเดียว 120,000 นะ คือเหมือนจะใช้เงินฟาดหัวผมทุกอย่างนะครับ ว่าเอาเงินไหม โอนเลยไหม เท่าไหร่ว่ามา คือผมรู้นะว่าเขาใจร้อน แต่สุดท้ายจบด้วยการไม่โอเคฮะ สรุปสั้นๆเลยนะครับ ผมไม่ทำ ผมพูดกับเขาดีนะ บอก เจ๊ลองไปหาร้านแถวบ้านไหม นะ ค่ารื้อค่าอะไรผมไม่คิดหรอกนะ ผมไม่คิด ค่าเสียเวลา ค่าเช็คของ ค่าแรง 1 วันหรือที่รื้อเช็ค ผมไม่คิดนะ ผมก็ทำรายการให้เขานะ เสนอให้เขาไปนี่ ของที่ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นี่นะ แต่คือเราเหมือนเราทำช้าไง พอช้าเสร็จปุ๊บก็ออกอาการโวยวาย รถมาจอดแค่ 10 วัน ไม่รวมวันหยุดนะ วันหยุดก็ทำงานได้แค่ 7 วันนะ ที่เหลือคือวันหยุดนะ แล้วมันทำอะไรไม่ได้อะ ผมก็ได้แค่แบบเช็คอะไหล่ รออะไหล่นะ ตังค์ผมก็ไม่ได้เบิกสักบาท ทำให้ฟรี วันนี้สไลด์มารับนะครับ สไลด์มารับนะ เดี๋ยวผมจะพันอะไหล่ให้เรียบร้อยเลยนะ อะลงอะไหล่คือเดี๋ยวจะพันเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะ อ่ะ แบตหมดนะฮะ จอดนานไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวเขาจะไปศูนย์โตโยต้าใช่ไหม คุณก็ไปเร่งศูนย์โตโยต้าเอาแล้วกันนะ ว่าจะซ่อมกี่เดือน รออะไหล่กี่วันนะ แต่ถ้าทำกับผม 1 เดือนทำให้ไม่ได้นะฮะ ฝากนะครับ ผมไม่ได้ว่าลูกค้าลาวทุกคนนะ แต่ต้องแยกแยะวิเคราะห์ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะด่ากู มึงวิเคราะห์ก่อนว่าเรื่องราวเป็นยังไง เรื่องชาวบ้านกูเข้าใจมึงชอบเสือกนะ แต่กูเนี่ยมีหน้าที่แต่งรถ ทำรถ ซ่อมรถนะ แต่ถ้าเจอลูกค้าส้นตีนแบบนี้กูไม่เอานะฮะ ผมว่าแค่เป็นรายบุคคลนะ อีเจ๊ CEO นะฮะ ไม่ว่าจะรวยล้นฟ้าส้นตีนแค่ไหนก็เรื่องของมึง กูไม่สนใจนะฮะ นะ มาดูถูกคนไทยว่ามึงก็แค่ช่างกระจอก คงไม่ได้เป็น CEO ระดับพันล้านร้อยล้าน กูไม่สนใจ กูมีความสุขแค่นี้นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายทิ้งไว้แค่นี้นะ ผมก็เลือกลูกค้าไม่ได้นะ บอกเลยว่าวันๆ นี่เจอเป็นพันๆ เรื่องนะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับ แลนด์ครูเซอร์ 300 จาก สปป. เวียง
ອັນນີ້ຄືບົດສົນທະນາລະຫວ່າງໃຜກັບໃຜ ບ່າວຕູ?
ລະຫວ່າງເຈົ້າຂອງອູ່ກັບຄົນທີ່ເອົາມາສ້ອມລົດ.
ແລ້ວບັດນີ້ແນວທາງມັນເປັນແນວໃດ? ຄືຄວາມໝາຍມັນຈັ່ງໃດ? ອັນນີ້ກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້າອະທິບາຍວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດ ເລື່ອງລາວທີ່ມາ.
ຄວາມໝາຍກໍຄື CEO ສາວ ສປປ ລາວເນາະ ນຳລົດມາສ້ອມ ລົດທີ່ຊົນໜ້າມາກໍມັນກໍຍຸບຫຼາຍເຕີບ ແລ້ວກໍພັງ ໝໍ້ນົງໝໍ້ນ້ຳແຕກແດ່. ແລ້ວທີນີ້ຊ່າງເຂົາເຂົ້າມາປະມານ 10 ມື້ ກໍມີຄົນເອົາອ້າຍຫຼືນ້ອງນີ້ຕາມມານຳ ນຳລົດສະໄລ ຂົນລົດມານຳ.
ອໍ
ຄົນມາຕາມມາເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ. ອໍ ມານັ່ງເຝົ້າຊ່າງຈັ່ງຊີ້ ເລັ່ງໃຫ້ຊ່າງເຮັດໃຫ້ມັນທັນ ເພິ່ນວ່າພາຍໃນ 1 ເດືອນວ່າຊັ້ນ ແຕ່ວ່າຊ່າງບອກວ່າຈອດໄວ້ 10 ມື້ ມັນຕ້ອງ ແຕ່ລະມື້ນີ້ກໍຕ້ອງຮື້ອາໄຫຼ່ ຮື້ແລ້ວກໍຕ້ອງລໍອາໄຫຼ່ວ່າເຂົາຊິມາສົ່ງຍາມໃດ ຕ້ອງສັ່ງຈາກເມືອງນອກ ຄືປະເທດຍີ່ປຸ່ນເນາະ ເພາະວ່າລົດທີ່ນຳເຂົ້າມານີ້ຈາກປະເທດຍີ່ປຸ່ນນະ ຢູ່ໄທບໍ່ມີ ເປັນລົດນອກເນາະ.
ອັນລົດນອກນີ້ໝາຍຄວາມວ່າລົດນີ້ມາຈາກໃສມາສ້ອມຢູ່ໄທນີ້?
ກໍຄືລົດມາຈາກ ສປປ ລາວ ນຳເຂົ້າມາຈາກຍີ່ປຸ່ນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມາສ້ອມທີ່ໄທ.
ເອົ້າ ແລ້ວເປັນຫຍັງມັນຄືບໍ່ສ້ອມຢູ່ປະເທດລາວ ມັນຄືຕ້ອງມາສ້ອມຢູ່ປະເທດໄທ?
ກໍຄືວ່າ มันอยู่ที่ຊ່າງກັບອາໄຫຼ່ນີ້ ມັນຕ້ອງຜ່ານໄທຢູ່ແລ້ວ ກໍຕ້ອງສົ່ງມາເຂົ້າໄທ ແລ້ວຄ່ອຍສົ່ງໄປລາວຢູ່ແລ້ວ ແມ່ນບໍ່ລະ? ມັນກໍຊິແຮ່ງຊ້າກວ່າເກົ່າ. ແລ້ວກໍມາສ້ອມຢູ່ໄທ ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຝີມືຊ່າງເຂົາກໍເກັ່ງນຳນະ ກໍເລີຍຢາກມາສ້ອມຢູ່ໄທ.
ຮະ?
ແຕ່ທີ່ມາບັດນີ້ກໍເພິ່ນຄິດວ່າ 1 ເດືອນມັນຊິແລ້ວ.
ອໍ
ກໍມາຈີ້ອູ່ຊ່າງໃຫ້ເລັ່ງມືໃຫ້ທຳການໃຫ້ແລ້ວພາຍໃນ 30 ມື້ວ່າຊັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າຊ່າງນີ້ມັນບໍ່ສາມາດເຮັດໄດ້ ເພິ່ນກໍຕອບໄປວ່າຕ້ອງລໍອາໄຫຼ່ຈາກຕ່າງປະເທດ ຈາກຍີ່ປຸ່ນເນາະ ເທື່ອຊິຂ້າມເຮືອ ເທື່ອຊິສົ່ງມາຈາກເຄື່ອງບິນມາກໍໃຊ້ເວລາຫຼາຍມື້ນະ.
ອໍ
ກໍເລີຍກາຍເປັນແບບຜູ້ຍິງນີ້ບໍ່ພໍໃຈຫຼືຈັ່ງໃດ ກໍມາຄຸຍກັນໃນໂທລະສັບວ່າຫັ້ນນີ້ແຫຼະ ບອກວ່າ ทำไมคุณไม่รีดรายการให้
ອໍ ມາເລັ່ງຊີ້ບໍ່?
ມາເລັ່ງ ຊ່າງກໍບອກວ່າ ผมส่งไปแล้วรายการอย่างนั้นอย่างนี้ ບັດທີນີ້ສາວ CEO ກໍວ່າ ອີ່ຫຍັງກໍ ถ้าคุณใช้อารมณ์คุยแบบนี้ คุณจะไม่รวยพันล้านเหมือน CEO อย่างฉันหรอก ປະມານນີ້ນະ.
ອໍ ສະແດງວ່າອາດຈະໄປບອກວ່າຊ່າງນີ້ໃຈຮ້ອນ. ແລ້ວຜູ້ຍິງຈາກ ສປປ ນັ້ນ ຮູ້ບໍ່ວ່າສ້ອມລົດຢູ່ໃສນີ້?
ສ້ອມລົດຢູ່ໄທ.
ບໍ່ແມ່ນຢູ່ ສປປ ເດ້ ເພິ່ນຄືຈັ່ງແບບວ່າໄປຄຸມເຂົາແບບນັ້ນ ໄປບັງຄັບແບບນັ້ນນະ.
ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເຄີຍເຮັດມາແນວນັ້ນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ.
ອັນນີ້ປະເທດເສລີເດ້ ບ່າວຕູ.
ແມ່ນ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ເພາະວ່າຂ້ອຍໄດ້ເບິ່ງໃນຄລິບເນາະ ຂ້ອຍອາດຈະແບບວ່າ ໃນຖານະທີ່ເປັນຄົນລາວເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ເຫັນໃນພາບເຫດການແບບນີ້ນະ ບ່າວຕູນະ ເພາະວ່າມັນອອກໄປສື່ໂຊຊຽວກໍດັງໄປໄກຫຼາຍ. ໃນນາມທີ່ເຈົ້າກໍເປັນຄົນລາວຄືກັນນະ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າສະແດງຄວາມຮູ້ສຶກໃນກ່ຽວແກ່ກັບວິດີໂອນີ້ ກ່ຽວແກ່ກັບຜູ້ທີ່ເລັ່ງ ແລ້ວກໍກ່ຽວແກ່ກັບຜູ້ທີ່ສ້ອມນະ ຝາກຈັ່ງໃດ?
ຝາກ ຈິງໆແລ້ວ ຄົນອື່ນນີ້ກໍມາສ້ອມຫຼາຍຢູ່ໃນ ສປປ ລາວເຮົາ ມາສ້ອມຢູ່ຮ້ານເພິ່ນນີ້ຫຼາຍ.
ອໍ
ແຕ່ກໍບໍ່ມີບັນຫານະ ເຂົາກໍລໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ຮູ້ວ່າທາງຊ່າງເຂົານີ້ກໍຕ້ອງລໍອາໄຫຼ່ເນາະ ຕ້ອງລໍອາໄຫຼ່ ແລ້ວກໍເວລາລູກນ້ອງເຂົາກໍຕ້ອງມີເວລາພັກ ເວລາວັນຢຸດແມ່ນບໍ່? ວັນອາທິດເຂົາກໍຕ້ອງປິດອູ່ວັນຢຸດເນາະ ໃຫ້ສຳລັບພະນັກງານ ຫຼືວ່າຄົນງານໄດ້ພັກເນາະ. ມັນກໍຕ້ອງເປັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ທີ່ໄທນະ.
ອໍ ເອົາແລ້ວທີນີ້ເພິ່ນລົດຫຼູເດ້ ເພິ່ນມີເງິນເດ້.
ອັນນີ້ຄົນອື່ນເຂົາກໍລົດຫຼູຄືກັນເດ້. ລົດຫຼູຄືກັນ ເອົາມາແຕ່ງມາສ້ອມເນາະ ມາແປງ.
ເພິ່ນມີເງິນເດ້.
ນີ້ແຫຼະກໍຄືເຫດຜົນວ່າ ເພິ່ນເຄີຍເຮັດຢູ່ລາວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ແບບ ອີ່ຫຍັງຕ້ອງເອົາເงิນຟາດຢ່າງດຽວຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ວ່າມາຢູ່ໄທນີ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕ້ອງການເງິນປານນັ້ນນະ ຕ້ອງການຝີມື
ບ່າວຕູ ຊິໄດ້ ຂ້ອຍສົງໄສເດ້ ບ່າວຕູ ຂ້ອຍສົງໄສວ່າ ເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືບໍ່ໄປສ້ອມຢູ່ ສປປ ເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືໄປສ້ອມຢູ່ເມືອງໄທ? ແຕ່ທີໜຶ່ງຂ້ອຍສົງໄສຄື ເພາະວ່າມີຊ່າງອູ່ເພິ່ນບອກວ່າ ລົດຄັນເນີ້ຍຈະซ่อมเพื่อย้อมแมว
ເພື່ອເອົາໄປຂາຍຕໍ່
ອັນນີ້ຄືເຫດຜົນບໍ່ທີ່ເພິ່ນບໍ່ສ້ອມຢູ່ປະເທດລາວ ເຈົ້າວ່າ ສ່ວນໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ກໍມີສ່ວນໜຶ່ງຄືກັນເດ້ ອາດຈະມີສ່ວນຄືກັນ ໜ້າຈະເອົາໄປຂາຍຕໍ່ ແຕ່ວ່າກໍຢ້ານຄົນເຫັນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ຢ້ານທີ່ອູ່ທາງລາວ ຄົນລາວເຂົາ ມັນຊິເຫັນໄດ້ຈັ່ງໃດວະ ກໍງົງຄືກັນ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຄືຕອນນີ້ນະ ບ່າວຕູນນະ ຂ້ອຍຄິດວ່າລົດໃນຝັ່ງ ສປປ ບ້ານເຮົາເນາະ ກໍຖືວ່າລົດກໍມີແຕ່ລົດຫຼູໆໆໆເລີຍ ແຕ່ເວລາສ້ອມນະ ເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງມາສ້ອມຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ກໍເຂົ້າໃຈກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢ່າງທີ່ບ່າວຕູນລາວບອກວ່າ ຖ້າສ້ອມຢູ່ປະເທດລາວເນາະ ຢູ່ ສປປ ລາວນະຮະ ຊ່າງກໍຖືວ່າຕ້ອງສັ່ງອາໄຫຼ່ຜ່ານໄທຢູ່ດີ.
ແມ່ນ.
ເພາະສະນັ້ນການສ້ອມຢູ່ປະເທດໄທອາດຈະເລັວກວ່າເນາະ ບ່າວຕູນເນາະ.
ເລັວກວ່າ
ແລ້ວກໍຊ່າງຝີມືດີ
ອຸປະກອນເຂົາຄົບກວ່າ.
ເລື່ອງອຸປະກອນ ຫຼືວ່າເລື່ອງຂອງອົບສີອົບຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນບອກຂ້ອຍວ່າ ເລື່ອງອາໄຫຼ່ເນີ້ຍອາດຈະຕ້ອງລໍ ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ເລື່ອງການທຳສີເນີ້ຍ ຜົມສາມາດທຳໃຫ້ເລີຍ.
ແມ່ນ.
2 ວັນ 3 ວັນ ເພິ່ນວ່າຊີ້ເນາະ. ນະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຟັງເບິ່ງຄືຈັ່ງແບບຊ່າງນີ້ໃສ່ອາລົມຄັກແທ້ ບ່າວຕູ.
ເພິ່ນກໍເປັນການເວົ້າສຽງດັງແນວນີ້ເອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ອາລົມເດ້. ກໍທີ່ເວົ້າມານີ້ກໍ ເພິ່ນກໍເວົ້າມາ ແຕ່ວ່າການເປັນສຽງດັງຊື່ໆ ແຕ່ວ່າທາງພຸ້ນອາດຈະຄິດວ່າເພິ່ນໃສ່ອາລົມຈັ່ງຊີ້ນະ. ກໍເລີຍກາຍເປັນແບບ ຄືໄດ້ຍິນແລ້ວວ່າຫັ້ນວ່າ ຢ່າໃຊ້ອາລົມ ຖ້າໃຊ້ອາລົມແລ້ວກໍຈະໄມ່ມີວັນລວຍເປັນໝື່ນລ້ານເໝືອນ CEO ເໝືອນฉันນະ ຢ່າງນີ້
ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າການສຶກສາມັນຕ່າງກັນເນາະ ການສຶກສາບອກມາລະຍາດນະຮະ ກໍຖືວ່ານີ້ແຫຼະຄືບົດເລື່ອງລາວນະ ແຕ່ວ່າລາຍລະອຽດກໍໄປເບິ່ງຕາມຄລິບເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຕາມຄລິບທີ່ເຮົາໄດ້ອັບເດດລົງໄປທາງຊ່ອງຂອງເຮົາ.
ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ເລື່ອງລາວຂອງທາງຊ່າງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ປານໃດນະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍໄດ້ເບິ່ງຄລິບກໍທີ່ປະມານ ທີ່ຕີຄວາມອອກປະມານນັ້ນແຫຼະ ເລື່ອງ ຊ່າງເຮົາ
ເພາະວ່າ ຢ່າງຂ້ອຍໄດ້ເບິ່ງຄລິບແລ້ວກໍສົງໄສ ອີຫຍັງຄື CEO ອີຫຍັງຄືລົດຫຼູ ອີຫຍັງຄືແລນຄຣູເຊີ ອີຫຍັງຄືບໍ່ສ້ອມຢູ່ ສປປ ແລະ ອີຫຍັງຄືຈັ່ງສ້ອມຢູ່ຝັ່ງໄທ ແລ້ວອີຫຍັງຄືຍ້ອມແມວ ອີຫຍັງຄືໄປຂາຍ ອີຫຍັງຄືລົດນອກ ແລ້ວກະອີຫຍັງຄືການສັ່ງອາໄຫຼ່. ຕົວເອງກໍໄດ້ໄປເບິ່ງນະ ແລ້ວກະຟັງຈາກນ້ຳສຽງຂອງ CEO ເພິ່ນກໍເວົ້າໃຈເຢັນຢູ່ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລະກໍເວົ້າໃຈເຢັນຢູ່ ແຕ່ວ່າຟັງຈາກວ່າລົດເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຍັງຫວງ ຫວງແລ້ວເພິ່ນເອົາມາສ້ອມເຮັດຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຄືບໍ່ຊື້ຄັນໃໝ່ໂລດ ຄັນວ່າລວຍ ເພິ່ນຊິວ່າເດ້.
ເນາະ.
ບາງຄົນກໍວ່າຊັ້ນເດ້.
ນະ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຖືວ່າ ຖືກຫຼືຜິດ ຫຼືວ່າສົມຄວນຫຼືບໍ່ເໝາະ ກໍຝາກໄປເບິ່ງຄລິບວິດີໂອກັນແລ້ວກັນເນາະ. ບ່າວຕູ້ກັບບ່າວໂບ້ກໍມີໜ້າທີ່ໃນການນຳສະເໜີເພື່ອໃຫ້ໄດ້ເຫັນເຖິງຄວາມຊັດເຈນ ແມ່ນ ໃຫ້ໄດ້ເຫັນເຖິງຄວາມທີ່ເປັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ບ້ານເຮົາກໍຖືວ່າມີເລື່ອງລາວຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ອາດຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນນະ. ພວກເຮົາໃນນາມທີ່ມີຜູ້ຕິດຕາມນະ ມີໜ້າທີ່ເພື່ອນຳສະເໜີໃຫ້ເຂົ້າໃຈ ໃຫ້ຮັກແພງກັນເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາຊິໃຫ້ມາເກລຽດຊັງກັນແຕ່ຢ່າງໃດ. ຖືກຄືຖືກ ຜິດຄືຜິດ ເໝາະຄືເໝາະ ບໍ່ຄືກໍບໍ່ຄື ບໍ່ຄືເນາະ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ບ່າວຕູ້ເນາະ ຕາມຕົວພໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. นี่คือ CEO นะ CEO ที่มียอดวิว 600,000 นะตอนนี้ และมีผู้ติดตามในการดู ในการเฝ้ารอคลิปว่าจะจบยังไง ແຕ່ເບິ່ງຕອນຈົບຢູ່ວ່າລົດເພິ່ນສ້ອມຢູ່ໃສ ເພິ່ນສ້ອມຫຼືບໍ່ສ້ອມ?
ເພິ່ນເອົາກັບແລ້ວເດ້.
ເອົາກັບເລີຍບໍ່?
ເອົາກັບ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄປສ້ອມຢູ່ໃສ ແຕ່ວ່າບໍ່ມົ້ມໄທລະ ແຕ່ວ່າອາດຊິເຂົ້າໄປສູນໂຕໂຍຕ້ານະ ຢູ່ທີ່ໄທ. ເພາະວ່າທີ່ລາວກະໄປກະຊິບໍ່ແລ້ວງ່າຍຄືກັນລະ ຕ້ອງລໍອາໄຫຼ່ຈາກໄທ.
ແລ້ວມີຄລິບຕອນທີ່ເພິ່ນຮັບລົດກັບຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ ມີແຕ່ເຫັນເຂົາຖ່າຍໃຫ້ຮັບສະໄລ ລົດສະໄລມາຮັບ
ຂຶ້ນໄປ.
ມາຮັບ.
ອໍ ເນາະ ກະຖືວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືປະເທດໄທນະ ປະເທດໄທເພິ່ນເປັນປະເທດທີ່ເສລີນະ ເພິ່ນຈະມີເວລາພັກວຽກ.
ແມ່ນໆ.
ເນາະ ມີວັນຢຸດນະ ເພິ່ນຈະບໍ່ເຮັດຂ້າມມື້ຂ້າມຄືນເດ້. ເພິ່ນນະຖືວ່າເອົາໃຈລູກນ້ອງ ຮັກລູກນ້ອງນະ ແລະກະປະຊາທິປະໄຕ ເພິ່ນຈະບໍ່ໄດ້ວ່າຄຸມລູກນ້ອງເຮັດຕາມນັ້ນຕາມນີ້ຕາມໃຈເພິ່ນ.
ໃນອູ່ເພິ່ນນີ້
ຮະ?
ເພິ່ນເຮັດ ໄອ້ ເປີດອູ່ແມ່ນບໍ່ ແຕ່ວ່າລູກນ້ອງເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເຮັດແບບ ເພິ່ນຢູ່ກິນກັນແບບລູກ ໃຊ້ງານແບບເປັນຄອບຄົວ ແບບ
ເປັນຄອບຄົວ
ຫຍອກກັນຫົວຫຼິ້ນກັນຈັ່ງຊີ້ແໝ. ຖືວ່າເປັນເຖົ້າແກ່ທີ່ວ່າອົບອຸ່ນນະ.
ອົບອຸ່ນ ເປັນອູ່ທີ່ອົບອຸ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ກໍຖືວ່າເປັນຄລິບເລື່ອງລາວທີ່ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງວ່າມັນມີປະໂຫຍດ ຫຼືວ່າມັນເປັນອຸທາຫອນ ກໍຝາກນະຮະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈພວກເຮົາໃນການເຮັດຄລິບວິດີໂອກັນແລ້ວກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງປານໃດເດ້.
ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂອບຄຸນບ່າວຕູ້ຫຼາຍໆເດີທີ່ມາໃຫ້ເລື່ອງລາວເນາະ.
ຄັບຜົມ.
ສະບາຍດີບ່າວຕູ້.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.
ຄັບ. ໄປໃສ?